กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Stardew Valley กันนะฮะ ไปก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมกัน ผมขออนุญาตฝาก คอมเมนต์ ฝาก กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไป มาฮะ เรามาสร้างตัวละครกันดีกว่า ชื่อ Gloomy ฟาร์ม เอาฟาร์ม Gloomy สิ่งที่ชอบ ส่วนตัว ชอบแมวมากกว่า เอาแมวกันแหละ นี่แมวดำ C A T สีผิว นี่ละกันกำลังดี <laughs> ไซตามะ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทรงนี้ละกัน โอเค ทรงเกาหลี สีนี่ นี่เฟียวงอกิงกล่องแก้ว สีเสื้อ เอาเป็น โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอ้โห โอเค ชุดนี้ละกัน กางเกง โอ้ กระโปรง เอาขาสั้น ประดับ ไม่เอาดีกว่า นี่ สวย โอเค อ๋อ นี่คือปู่ของเรา และนี่สำหรับหลานแสนวิเศษของปู่ ปู่อยากให้หลานมีซองปิดผนึกนี้ โอ้ ปู่ ไม่ ยัง อย่าเพิ่งเปิดมันตอนนี้ หลานต้องมีความอดทน ตอนนี้มาฟังใกล้ๆ ได้ โอ้โห กระดิกนิ้วด้วย ได้ปู่ จะมีวันหนึ่งเมื่อหลานถูกกดดันจากสังคมยุคใหม่ และสภาพจิตวิญญาณที่เคยสดใสกำลังเลือนหายไปกับความว่างเปล่าที่เพิ่มขึ้น หากมันเกิดขึ้นหนุ่มน้อยของปู่หลานก็พร้อมแล้วสำหรับของขวัญชิ้นนี้ ตอนนี้ให้ปู่พักผ่อน อ้าว ปู่ XX ปีต่อมา อะไรเนี่ย อ๋อ โรงงาน บริษัทเหรอ อ๋อ เราอยู่ในเมืองทำบริษัทอยู่ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก โอ้โห สภาพ เฮ้ย Toy Story ติดลิขสิทธิ์ป่าวะ เออ ไม่เป็นไร อ๋อ นี่ตัวเรา อยู่นี่ เจ๊ สวัสดีครับ เหนื่อยจังเลย ทำไมเราต้องมาทำอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห เมาส์เหลี่ยมบึ้ดเลย อ้าว นี่ของปู่นี่มา ไหนซิ ถึง Gloomy หลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายนี้อยู่ แสดงว่าหลานอาจจะอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งเดียวที่เคยเกิดขึ้นกับปู่ในสมัยก่อน ปู่ไม่เคยมองเห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต การเป็นมิตรกับผู้คนและธรรมชาติ ดังนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกอย่าง และย้ายไปยังสถานที่ที่ปู่จะได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ปู่ได้ทำพินัยกรรมสถานที่แห่งนี้ เป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ ฟาร์ม Gloomy ตั้งอยู่ณ Stardew Valley บริเวณชายหาดตอนใต้ ที่นั่นจะเป็นสถานที่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลาน นี่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดของปู่ และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้ว ปู่เชื่อว่าหลานจะนำมาซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่วงศ์ตระกูล ขอให้หลานชายตัวน้อยๆของปู่โชคดี รักและคิดถึงจากปู่ ปลอ ถึงลิวิส ยังมีชีวิตอยู่ฝากทักทายแทนปู่ด้วยนะ ได้ครับปู่อ๋อ นี่เรานั่งรถมาฟาร์มแล้ว Stardew Valley 0.5 ไมล์ ใครเนี่ย โรบิน สวัสดี เธอใช่ Gloomy หรือเปล่า ฉันชื่อโรบิน ฉันคือช่างไม้ประจำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านลูอิสส่งฉันมาเพื่อนำทางเธอไปที่บ้าน ตอนนี้เขาอยู่ที่นั่นแล้ว หยิบของแล้วไปกันเถอะ ได้ครับ ฟาร์มอยู่ทางขวาของที่นี่ ตามฉันมาแล้วกัน โอเคครับ อ๋อ นี่คือฟาร์มของเรา นี่แหละคือ Gloomy ว้าย ตกใจเฉย โน่นเหรอ ใช่ มันออกจะรกๆหน่อย มันก็บ่งบอกว่าดินแถวนี้ดี ใช่เหรอโรบิน ด้วยสองมือของเธออีกไม่นานที่นี่จะดูดีขึ้น และที่เรายืนอยู่ตอนนี้คือบ้านหลังใหม่ของเธอ <laughs> หัวเราะด้วย ใครเนี่ย อ๋อ ลีวิส เจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้าน ยินดีต้อนรับฉันชื่อลูอิส เป็นผู้ใหญ่บ้านของพิลิแกนแห่งนี้ อ๋อ รู้ไหมทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของเธอ ไม่ค่อยมีคนย้ายเข้ามาบ่อย มันเลยเป็นเรื่องที่ใหญ่เลยทีเดียว เอาละ ตอนนี้เธอลองเข้าไปในบ้านกระท่อมของปู่เธอได้แล้ว มันเป็นบ้านที่ดี ถึงจะดูบ้านนอกไปหน่อยก็เถอะ โอ้โห บ้านนอก บ้านนอก ก็คงจะอย่างนั้นแหละ ถึงงั้นหยาบคายใจดี มีไหวพริบดีนี่ หยาบคาย หัวเราะหัวเราะ อย่าไปฟังโรบิน Gloomy หล่อนแค่อยากให้เธอไม่พอใจ จนรีบไปปรับปรุงบ้านกับหล่อนแค่นั้นแหละ อ๋อ ขายตรง เลเลเล ไงก็ตาม เธอจะต้องเหนื่อยกับอะไรเยอะเลย เธอควรจะพักได้แล้ว พรุ่งนี้เธอค่อยเข้าไปสำรวจเมืองและแนะนำตัวซะหน่อย พวกชาวเมืองที่เป็นกันเองนะ โอ้ เกือบลืมบอกแน่ เธอต้องการขายอะไรก็โยนลงกล่องนี้ได้เลย ตอนเช้ามืดฉันจะมาซื้อมัน เอาละ โชคดี ครับ ก่อนจะเริ่มเล่นผมขออนุญาตปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ มิวสิก ขออนุญาตเบาเสียง โอเค โอเค ดีขึ้นหน่อย เรามาสร้างของกันดีกว่า อะไรนะ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อการเริ่มต้นของคุณ นายกเทศมนตรีลีวิส อ๋อ คนนั้นเป็นนายกเทศมนตรี อ๋อ เอาไงต่อเลยวะเนี่ย โอเค เรา วันแรกเรามาเริ่มเคลียร์พื้นที่ใกล้ๆดีกว่า ขออนุญาต อันนี้อยู่นี่ นี่ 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 โอเค ตะดึมตะดึม ผมว่าจะเคลียร์เอาตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ย เอาเคลียร์ตรงนี้แล้วก็จะปลูกผักก่อน วันแรก น่าจะไม่มีอะไรมากมั้ง วันแรก สี่ อ๋อ โคน โอเค เนี่ย เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์หน้าบ้านให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวปลูกผัก อันนี้ โอเค อย่างนี้ดีกว่า นี่มี5ก็ต้องเอา 5 3 ก็ อ๋อ ต้องขุดดินก่อน 1 2 3 4 5 1 2 ปาบ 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 โอเค มีอะไรมั่งนะครับ อ๋อ กล่อง รดน้ำ รดน้ำ โอเค เดินชมเมืองดีกว่า เอ้ย เก็บได้ด้วย สุดยอด นั่นนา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  เปิดได้ปะเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย ขนมปังสวย เอ้ย คุยหน่อยสิ เฮ้เฮ้นายคือคนที่มาใหม่ใช่ปะ เจ๋ง หาเล็ก ไว้เจอกันใหม่ได้ครับ เจอกันครับ ใครเนี่ย กัส ฉันหาวัตถุดิบสำหรับซาลูนได้แล้ว ร้านปีแอร์เป็นร้านที่ดี อ๋อ ร้านนี้ร้านชื่อปีแอร์ ฉันหาวัตถุดิบสำหรับซาลูนได้แล้ว อ้าว คำเดิม <laughs> อวยเกิน นี่ ท่านนายกเลวิสบอกฉันแล้วว่าเธอจะมา ฉันขายจำพวกของใช้ของสัตว์อยู่ที่ฟาร์มของฉัน ว่างๆเธอก็แวะมาเยี่ยมฉันบ้างก็ได้นะ โอเคครับ ปีแอร์ เฮ้ นายคือ Gloomy เจ้าของฟาร์มคนใหม่สินะ ฉันชื่อปีแอร์เป็นเจ้าของร้านที่นี่ ถ้าเธอกำลังหาเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาที่ร้านของฉันได้เลย ฉันจะซื้อผลผลิตของเธอในราคาที่เลยทีเดียว เมล็ดมันฝรั่ง 6 เดือน อันนี้ดีกว่า อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็2กดผิด ไม่เป็นไร โอเค ใครอ่ะ โอ้ อาบิเกล อ๋อ จริงด้วย ฉันได้ยินมาว่ามีใครบางคนย้ายเข้ามาอยู่ในฟาร์ม เก่าๆนั่น เดี๋ยว แต่มันค่อนข้างน่าเสียดายจริงๆนะ เพราะฉันชอบที่จะไปเดินเล่นท่ามกลางทุ่งหญ้ารกๆพวกนั้นตลอดเวลา อ๋อ โอเคปลูกผักดีกว่า ใครเนี่ย หลาน อ๋อ โรงพยาบาล ทำฟาร์มต่อดีกว่า อันนี้ปลูกตรงนี้ก็เป็น สัก2ช่องก็ตรงนี้แล้วกัน ต่อ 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 โอเค ตัด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ต้อง2โอเค รดน้ำ เฮ้ย พลังงานจะหมดแล้วอ่ะ ตัดไม้แล้วกันที่เหลือ ตอนนี้ไม้ นั่นเท่าไหร่นะ กล่อง 50 โอเค เฮ้ย กบ ต่อ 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 โอเค โอเค เหลืออยู่ ได้อีกต้นหนึ่ง มันสักต้นป่ะ 1 โต๊ะ โต๊ะ 1 โต๊ะ 2 โต๊ะ โอเค หมดพอดี ไหนดูซิ ตอนนี้เราไปตรงนี้ มานี้ ตรงนี้ ไปแถวนี้ดีกว่า เอ๊ะ ก่อนไป โอเค อ๋อ เป็นสีได้ด้วย ไม่เป็นไร โอเค นั่นนั่นนั่น เฮ้ย เดี๋ยวขอคุยกัน โจดี้ โอ้ เธอไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ฉันโจดี้ สวัสดีครับ มันเป็นเมืองที่เงียบสงบ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากเวลามีใครย้ายมาใหม่น่ะ มีเจ้าของฟาร์มมาเพิ่มแถวนี้คงมีหลายสิ่งเปลี่ยนไป โอเคครับ แคโรไลน์ สวัสดี คุณคงเป็น Gloomy เจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ ฉันชื่อแคโรไลน์ สวัสดีครับแคโรไลน์ สามีของ อ้าว เรียบร้อย สามีของฉัน เปิดร้านค้าที่นี่คุณเคยเจอลูกสาวของฉันแล้วนี่ อบิเกล อ๋อ เธอผิวซีดๆและมีผมสีม่วง เจอแล้วครับ สวัสดี อ๋อ คนแปลกหน้า ผมชื่อ วินเซนต์เหรอ วินเซนต์ครับ สวัสดี คุณแม่บอกผมว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า เอ้า แต่กับคุณน่าจะไม่เป็นไร โอเค อ๋อ นี่คุณหมอ ใช่ป่าว ฮาวิ สวัสดี ผมชื่อ ฮาวิ ใช่ป่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยฮะ เป็นแพทย์ประจำท้องถิ่น ผมดำเนินการตรวจสุขภาพและรักษาให้ประชาชนทั้งหมด พรีเซนต์ทาวน์ เป็นงานที่คุ้มค่า ผมหวังว่าจะพบงานที่คุ้มค่าเหมือนกันนะ อ๋อ คุณ ขอโทษครับ โอเค คุณย่าสวัสดีครับ โอ้ สวัสดี และยินดีต้อนรับสู่ชุมชนเล็กๆของเราที่รัก เธอจะเรียกฉันว่ายายก็ได้ ถ้าเธอต้องการนะ <laughs> ยิ้ม มารู อ๋อ ใช่คนที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่หรือเปล่า ฉันชื่อมารู ใช่ป่ะนะ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอการมาพบของคุณเลยละ หา รู้เปล่าว่าในเมืองเล็กๆแบบเนี้ย คนหน้าใหม่ๆ มีกำลังที่จะมาเปลี่ยนแปลงชุมชนได้นะ ฉันจะตื่นเต้นแล้วสิ โบ๊ะ โอ้โห นี่แหละ อ๋อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์โบราณคดี Stardew Valley อ๋อพิพิธภัณฑ์ นี่อาจจะเป็นเรื่องน่าอายเพราะ ผู้ดูแลคนก่อนหน้านี้เป็นผู้กำกับดูแลคอล เลกชันทั้งหมด เราจึงยังไม่มี artifact สำหรับแสดงอ๋อ ผมคิดว่าจะแก้ปัญหาได้เร็วๆนี้นะอ้อคุณครับ หากคุณพบ artifact หรือแร่ธาตุต่างๆกรุณาแจ้งให้ทางเราทราบได้หรือไม่ได้ครับ โอเคเหมือนกันเหมือนเดิม ตรึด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  ตรึดตรึดเป็นหน่วยขโมยถังขยะ อ๋อนี่คุยแล้วคุณหมอสวัสดีครับ ตรึดตรึดตรึดอ๋อนี่สวนสาธารณะ นี่อะไรเนี่ย คอเซ็น อ๋อถูกล็อก โอเค ใครอะ อ่ะไม่ได้อ่านขอโทษครับลืมอ่าน ใครเนี่ย เพนนี โอ้สวัสดีฉันเพนนี สวัสดีฮะ สวัสดีเพนนีฮะ ผมชื่อกูมี่นะฮะ ไปดีกว่า เฮ้ยเรามีดอกไม้นี่ให้ได้เปล่าวะ ไม่กินใครบ้าจะกินดอกไม้ ไม่ใช่ ไม่กิน อ๋อขอบคุณจ้ามันดูดีจังเลย เย้ มีคิดอะไรกับเราปะเนี่ย ทำเลเดียพลังงานจะหมดแล้ว เอ้ยเก็บได้ แต่ เฮ้ย เก็บได้ด้วย นี่อะไรอ่ะ ชำรุด คือ โสด โสด อ๋อ แสดงว่าจีบได้ จีบอเล็กดีไหมเนี่ย อบิเกลโสด คุณหมอโสด มารู อ่านมารูเปล่า โห ผิดขออภัยฮะ ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ ถางหญ้าแถวนี้แล้ว จวัก จวัก เฮ้ย นี่แหละ อ๋อ นี่ถ้ำ ปรับ หืม Gloomy รอการกลับมาของปู่ในเรื่องอรุณของปีที่3 อ้าว ปู่ อย่าทำอย่างนี้ปู่ ปู่จะมาหลอกมาหลอนกันไม่ได้นะปู่ ติดอะไรนะ ติดต้นไม้ ชับชับ โอเค นอนดีกว่า ดูซิ นี่ขายได้เปล่า ขายได้แล้วมั้ง ขายของป่าก่อน เมล็ดพันธุ์ โอ้ น่าจะปลูกได้ เอ้ย พยากรณ์อากาศรายการ 12 ราศี <laughs> เอาพยากรณ์อากาศซิ ขอต้อนรับท่านสู่รายการคูซู5แหล่งข่าวอันดับหนึ่งที่จะรายงานทั้งสภาพอากาศและความบันเทิงที่คุณจะพึงพอใจ และตอนนี้เราขอพยากรณ์อากาศที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แดดแจ่มใส ดูดวงซิ ใช่แล้วฉันได้ยินเสียงวิญญาณกระซิบบอกบางอย่างกับฉันด้วยล่ะ หมอปลาเนี่ย วันนี้เหล่าวิญญาณจะตามรังควานคุณโชคไม่ดีอยู่เคียงข้างคุณเลย อ้าว นอนนี่ว่า โอเค โอเค งั้นผมขอจบ part ไปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชม EP แรกของผมเลยนะฮะ ผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ